รายการศาสตร์เซียนเป็นรายการที่แนะนำพระเครื่องยอดนิยม พระที่น่าสนใจ การเก็บพระอนาคต การลงทุนในวัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงการวิเคราะห์วัตถุมงคลที่น่าสนใจ ในมุมมองของทีมงาน RACHAZEAN ทางนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำในเรื่องมูลค่าและความนิยม ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความต้องการ เศรษฐกิจ ความพอใจของผู้ขายและผู้เช่าซื้อ ทั้งนี้ควรศึกษาข้อมูลและปรึกษาผู้ชำนาญก่อนเช่าบูชา สวัสดีครับ ชาว RACHAZEAN ทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ศาสตร์เซียน รายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่น่าสนใจ เป็นที่นิยม รวมถึงแนวทางในการสะสม หากจะพูดถึงพระเครื่องต่างๆ นั้นมีมากมายจริงๆ ทั้งเหรียญ ดิน ชิน ผง รวมถึงล็อกเก็ต หรือแม้กระทั่งเครื่องรางต่างๆ ก็มีมากมายให้สะสมบูชา แต่เราจะบูชาอย่างไรให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ทุกอย่างนั้นต้องใช้เวลา ประสบการณ์ เพื่อให้รู้เป็นแนวทางในการสะสม อย่างถูกต้องตรงตามสากลนิยม ผมเชื่อว่าหากท่านได้รับชมรายการศาสตร์เซียน ท่านจะได้แนวทางในการสะสมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เอาละในวันนี้ เราจะมาพูดถึงพระเกจิแห่งเมืองแม่กลอง เกจิที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์ในด้านแคล้วคลาด โชคลาภ จนได้รับฉายานามว่า เทพเจ้าแห่งโชคลาภ กับ อี พี สาม ในวันนี้ เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม ลักษณะของเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเนื่อง ครึ่งองค์ มีภาษาไทยล้อมรอบระบุว่า พระครูโกวิทสมุทรคุณ เนื่อง วัดจุฬามณี ด้านหลังของเหรียญ มีอักขระยันต์ล้อมรอบ ตรงกลางเป็นยันต์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ มีภาษาไทยเขียนด้านบนว่า ลาภ ผล พูนทวี ซึ่งเป็นเหรียญที่มีนามเดียวกับเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อคง แห่งวัดบางกระพร้อม อาจารย์ของท่าน ส่วนด้านล่างมีอักษรสอเสือสองตัว ที่มาจากชื่อจังหวัดสมุทรสงคราม มีรูปเจดีย์ขั้นกลาง และระบุพศไว้ด้านล่าง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญรุ่นนี้โดดเด่นที่หูของเหรียญ ซึ่งเป็นซุ้มจั่ว แตกต่างจากเหรียญทั่วไป และภายหลังมีเกจิอื่นที่ทำคล้ายกันออกมา เช่น เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแสวง วัดสว่างภพ ซึ่งออกพศสองพันห้าร้อยสิบหก การเล่นหาของเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั้นมีหลายแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นการต่อโค้ด เนื่องจากเหรียญถูกทยอยส่งให้กับทางวัดเป็นช่วงๆในปีนั้น คาดการณ์ว่า รวมๆทุกๆแบบน่าจะมีหลายหมื่นเหรียญ แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ กลับมาที่เรื่องของโค้ด มีการต่อโค้ดหลายแบบ แต่ออกมาครั้งแรกจะไม่มีโค้ดใดๆทั้งสิ้น ต่อมาไม่นาน วัดจึงทำโค้ดนอหนูมาตอกไว้บนเหนือศีรษะของหลวงพ่อ เป็นที่เรียกของเหรียญบล็อกนี้ว่า นอบน ในการตอกนอหนูไว้บนเหนือศีรษะของเหรียญนี้เอง ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจารอักขระที่หลวงพ่อตั้งใจลงไว้ให้ และเห็นว่านอหนูที่อยู่เหนือบนศีรษะดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสม จึงเปลี่ยนจากโค้ดตัวนอหนูเป็นโค้ดณสังคติที่เป็นอักขระขอม และแพร่หลายในเวลาต่อมา ส่วนโค้ดนอหนูจะมีการตอกไว้ตำแหน่งอื่นตามวาระเช่น นอพินัยกรรม ความหมายคือ หลวงพ่อเนื่องท่านทำไว้ให้คนบูชา เพื่อไม่ให้ใช้เงินของวัดในการจัดงานพิธีศพของท่าน ส่วนนอหนูที่ตอกไว้ตรงสังกติ ก็เป็นเหรียญที่มีจำนวนที่ออกมาน้อย และยังมีอีกหลายแบบตามโอกาสที่ได้เห็น เช่น นอบกนะ โคดนอสองตัว โคดนอสามตัว โคดนอเก้าตัวเป็นต้น ทั้งหมดเป็นอะไรที่พบเห็นได้ยาก ขึ้นอยู่กับผู้ตอกในสมัยนั้น ส่วนเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ เช่น เหรียญแจกแม่ครัว เป็นเหรียญที่รีดโลหะออกมาไม่ค่อยสวยงาม คิดว่าน่าจะเกิดจากมวลสารที่เยอะเป็นพิเศษ ภายหลังหลวงพ่อเนื่องได้นำไปทำกระไหล่ทอง แล้วนำมาแจกให้แม่ครัวที่ช่วยงานของวัด ส่วนอีกแบบที่หายากก็คือ รุ่นรับเสด็จ เป็นแบบเคลือบลงยา ส่วนหนึ่งหลวงพ่อได้มอบถวายให้กับสมเด็จพระเทพ บางส่วนได้ออกทำบุญเพื่อนำรายได้ถวายแด่สมเด็จพระเทพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาในส่วนของเนื้อหาของเหรียญยุคแรกๆ เนื้อหาของเหรียญจะแกะทองฝาบาทผสม เนื่องจากมีชนวนมวลสารค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะชนวนมวลสารพิธีของวัดสุทัศน์ แต่ด้วยความลูกศิษย์ลูกหา มีความต้องการเหรียญเป็นจำนวนมาก ทำให้เหรียญไม่พอแจกจ่าย ทำให้โรงงานที่ส่งเหรียญมาภายหลัง เริ่มมีสีโลหะคล้ายทองแดง แต่ไม่ว่าจะเป็นโซนเนื้อไหนของเหรียญ เหรียญนั้นถูกสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทั้งหมด หลวงพ่อเนื่องท่านตั้งใจทำออกมาเป็นอย่างดีทุกครั้ง ในส่วนของรอยจาน ต้องยอมรับว่าเหรียญส่วนใหญ่มักมีลายจานของหลวงพ่อ แต่จะจานกี่ตัวก็แตกต่างกันไป บางส่วนพบไม่มีรอยจานก็มีเช่นกัน แต่ก็จะมีไม่มาก ซึ่งการจานของหลวงพ่อแต่ละเหรียญ หากผู้ที่เคยผ่านมือมามากๆ ก็จะรู้ได้ว่า หลวงพ่อท่านมีความตั้งใจทำให้ลูกศิษย์เป็นอย่างดีทุกเหรียญ แต่ปัจจุบันต้องระวังเรื่องรอยจานปลอม ดังนั้นควรศึกษาลายมือให้แน่ใจก่อนเช่าหา สรุปเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในมุมมองของรายการ จัดเป็นเหรียญที่น่าใช้อย่างมาก แม้จะมีเหรียญที่ออกก่อนหน้านี้ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด แต่ในวงการหรือลูกศิษย์ลูกหา ก็ยกให้เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นรุ่นแรกที่ออกจากวัดจุฬามณีโดยตรง พุทธคุณนั้น คนลุ่มน้ำแม่กลองให้ความเชื่อถือมานาน แม้จะมีของปลอมออกมาหลายฝีมือ แต่หากศึกษาให้ลึกจริงๆ เหรียญรุ่นนี้ก็เล่นไม่ยากเกินความสามารถ ตัวเหรียญมีเสน่ห์งดงาม หากจะแขวนใช้พุทธคุณก็ถือว่าดีมากเช่นกัน แต่หากท่านใดจะเก็บพระสักรุ่น เหรียญรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสม ตัวเหรียญสามารถเปลี่ยนมือและขายได้ง่าย ยิ่งเหรียญที่มีสภาพสวยๆเดิมๆ มีรอยจานครบตามสูตร ก็ยิ่งมีความต้องการในตลาดสูงขึ้นไปอีก อีกทั้งกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อก็มีไม่ใช่น้อยเช่นกัน ชื่อเสียงในวงการนักสะสมก็รู้จักเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างดี เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือหรือใต้หรือจังหวัดใดก็ตาม เหรียญรุ่นนี้สามารถขายได้ทุกที่ เพียงเท่านี้คงการันตีความนิยมได้ไม่ยากสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง ต่อไปจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นใด รอติดตามได้ใน อี พี หน้า หรือท่านใดอยากติชมแนะนำวัตถุมงคล ก็คอมเมนต์ข้อความไว้ด้านล่าง ทางรายการจะรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อไป สำหรับวันนี้ทางรายการศาสตร์เซียนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ